สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักษ์หลังนับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 มีนาคม ปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภหรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับชีวิตโดยทั่วๆไปของชาวพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้ แน่นอนค่ะว่าดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะยังโคจรโดดเด่นนะคะ อยู่ในภพลาภะโชคลาภความสำเร็จ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ชาวพฤษภคะ ดาวศุกร์ก็เริ่มที่จะโคจรถอยหลังแล้วค่ะ อาจจะทำให้ชีวิตของคุณช่วงนี้ มันอาจจะเริ่มหยุดนิ่งไม่ไปไหน โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของการเงินความสัมพันธ์ สิ่งที่เป็นความสวยความงามความบันเทิง ถือว่าระยะนี้อาจจะมีความล่าช้า มีความติดขัดเข้ามา และแม่หมอก็อยากให้ชาวพฤษภพึงระวังการที่คุณจะมีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ทั้งกับเพื่อนหรือว่ากับแฟนก็ได้ ในข้อดีนะคะ การที่ดวงดาวถอยหลังก็แปลว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้เปิดใจคุยกันนะคะ ในปัญหาเก่าๆที่ค้างคา หรือก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้รู้จักนิสัยที่แท้จริงนะคะ ของคนรอบข้างรอบตัวคนที่คุณไว้ใจมากขึ้น คุณอาจจะได้รู้ความลับบางอย่างนะคะ รู้เรื่องส่วนตัวบางประเด็นที่เขาไม่เคยบอกกับคุณมาก่อนโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินภาระหนี้สินอะไรแบบนี้นะคะ และก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะชาวพฤษภดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาเจอกับดาวราหูนะคะ จึงทำให้เกิดคราสหรือเราจะเรียกกันว่า solar eclipse นั่นก็แปลว่าในช่วง 2-3 วันสุดท้ายนะคะ ในช่วงสิ้นเดือนปลายเดือนนี้ จะเป็นจุดที่คุณจะต้องระวังกันให้ดีเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีความวุ่นวาย มีปัญหาเกี่ยวกับการงานธุรกิจการค้า หรือว่าจะมีเรื่องยุ่งยากนะคะ ในเรื่องของครอบครัวที่อยู่อาศัย แต่มันก็จะไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ ยังไงคุณเอาตัวรอดผ่านได้อย่างแน่นอนค่ะ ส่วนดาวพุธนะคะที่โคจรถอยหลังกลับเข้าไปเจอกับดาวเสาร์อีกรอบนั้น ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าจะทำให้ชาวพฤษภจะมีลาภปากนะคะและก็คำพูดคำจาช่วงนี้จะนำพามาซึ่งความสำเร็จหรือว่าในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์อีกครั้ง สิ่งใดเนาะที่คุณได้พูดคุยไปก่อนหน้านี้แล้วมันยังไม่สำเร็จเนาะหากเอามาคุยมาต่อรองกันใหม่ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็เป็นเกณฑ์เป็นโอกาสที่เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะและสำหรับดาวพระเกตุนะคะดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ยังจะโคจรให้ลาภให้ผลปรากฏกับคุณไปจนถึงวันที่ 28 มีนาคมเนื่องเพราะว่าดวงดาวจะโคจรเล็งไปที่ดาวศุกร์ในราศีมีนนะคะซึ่งก็เป็นภพลาภะโชคลาภความสำเร็จจึงนับว่านะคะบุญกุศลก็ยังจะหนุนนำหนุนส่งให้เจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้โชคได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดากุศลที่เคยสร้างนะคะบุญที่เคยสะสมมาสิ่งเหล่านี้ก็จะนำพาให้เจ้าชะตาได้พบกับความสุขความเจริญความสมหวังในชีวิตถือว่าหลายท่านก็มีเกณฑ์จะเฮงจะปังจะได้พบกับปาฏิหาริย์ช่วงนี้ทำบุญแล้วดีนะคะหรือว่าจะไปไหว้พระไปขอพรจากเทพเจ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็มีเกณฑ์จะได้รับในสิ่งที่หวังหรือหากคุณจะต้องประสบกับอุปสรรคปัญหานะคะต้องเจอกับหมู่มารผจญยังไงสุดท้ายชาวพฤษภก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังจะปกป้องคุ้มครองคุณไปจนถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดวงการงานดาวศุกร์ดาวประจำตัวของชาวพฤษภระยะนี้ก็ยังจะโคจรร่วมกับดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการงานไปตลอดครึ่งเดือนหลังนี้นะคะและก็ในครึ่งเดือนนี้ยังมีดาวอาทิตย์เข้ามาโคจรร่วมด้วยนะคะก็อาจจะทำให้จังหวะชีวิตเนาะมันจะมีความวุ่นวายจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องทำต้องเคลียร์บางคนก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางหรืออาจจะมีงานร้อนงานด่วนงานกระทันหันเข้ามาให้คุณต้องจัดการแก้ไข ส่วนในตำแหน่งการงานในเรือนการงานนะคะก็ยังมีคู่ดาวเสาร์กับดาวพุธโคจรร่วมกันส่งผลให้เจ้าชะตานะคะก็อาจจะต้องไปพบเจอกับความเครียดแล้วก็ความกดดันในงานที่ทำนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วแม่หมอยังมองว่าธุรกิจการงานของชาวพฤษภยังจะก้าวหน้ายังจะขยับขยายได้อยู่นะคะหรือถ้าหากคุณต้องเจอกับปัญหาใดๆก็จะมีแนวทางในการแก้ไขได้นะคะส่วนคนค้าขายนะคะคนทำธุรกิจถ้าหากระยะนี้นะคะคุณรู้สึกติดขัดฝืดเคืองนะคะลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านอย่างที่ตั้งใจ ก็อาจจะไปลองจุดธูปนะคะ บอกเจ้าที่เจ้าทางให้ช่วยดลจิตดลใจ ก็นับว่าจะช่วยทำให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา สนับสนุนให้ยอดการค้าการขายของคุณจะดีขึ้นมานะคะ ดวงการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพฤษภนะคะ ก็จะโคจรอยู่ในเรือนการงานนะคะ ส่งผลให้รายได้ส่วนใหญ่ของคุณนั้นจะมาจากการทำงานจากธุรกิจการค้าขายนะคะ และก็ในข้อดีก็คือดาวการเงินนะคะ จะโคจรเข้าคู่กับดาวเจ้าเรือนสุภะดาวแห่งความสำเร็จ นั่นก็แปลว่าปากจะพารวยวาจาจะเหนี่ยวทรัพย์ ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการเจรจาทางธุรกิจนะคะ หรือการที่เราจะไปต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ และดาวพุธที่ถอยหลังก็ยังแปลว่าเจ้าชะตา มีเกณฑ์จะได้เงินเก่าๆ หรือว่าผลประโยชน์เก่าๆ ที่อาจจะเคยดีลเคยตกลงไว้ในอดีต จะย้อนกลับมาให้คุณได้รับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เงินค่างวด เงินปันผล เงินตกเบิกต่างๆนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนั้นนะคะ ชาวพฤษภเองก็ยังมีความโดดเด่นดวงดีนะคะ เพราะคุณยังมีดาวพระเกศเนาะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โคจรเกื้อหนุนในปุตตะนะคะ แล้วก็ยังเล็งมาที่ดาวศุกร์ในลาภะเอาล่ะ ใครที่รู้สึกว่าโชคก็ไม่มีดวงก็ไม่ดีนะคะ ก็ถือว่าอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องเสริมบุญเสริมวาสนานะคะ ไปไหว้พระไปขอพรนะคะ หรือว่าทำบุญทำทานเนาะตามความศรัทธา เพื่อชีวิตที่มันติดขัดเคว้งคว้างจะได้ลื่นไหลเสียที โชคลาภก็จะได้เข้ามามากขึ้นนะคะ อยากได้อะไรดีๆตัวของเราก็จะต้องรีบฉกฉวย รีบคว้าโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะ ดวงความรัก เอาละค่ะ ชาวพฤษภทั้งหลายสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็ถือว่าคุณจะต้องทำตัวนิ่งนะคะ แล้วก็พยายามสงบให้มากขึ้น เนื่องเพราะว่าดาวคู่ครองของคุณนะคะ ยังโคจรอยู่ในราศีธาตุลมในบ้านของดาวคู่ศัตรู จึงส่งผลให้คนรักคู่ครองในช่วงนี้ มักจะพูดจาไม่รักษาน้ำใจนะคะ ชอบพูดจาประชดประชันใส่ และบางทีก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีเหตุผล มักจะเอาอารมณ์นำหน้า บางครั้งบางทีนะคะ การที่เราเข้าไปพูดไปอธิบายอะไรก็ตาม ก็ยิ่งจะทำให้อีกฝ่ายหาเรื่องมาทะเลาะนะคะ หรือว่าจะมีปากมีเสียงกัน เพราะเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ก็ได้ในหลายคู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่คนรักนะคะ อาจจะเจ็บตัวอาจจะบาดเจ็บ หรือจะมีอุบัติเหตุจากการทำงาน หรือการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดนะคะ ถ้าคุณไม่อยากทนอยู่คนเดียวยังไง แม่หมอก็ยังอยากให้คุณนะคะ รอให้ดาวศุกร์หยุดถอยหลังก่อนจะดีกว่าค่ะ ถึงตอนนั้นก็ยังไม่สายจนเกินไป แต่ใครที่ยัง move on ไม่ได้นะคะก็เป็นโอกาสที่คนเก่าๆจะย้อนกลับมาให้มีโอกาสได้เจอได้คุยกันอีกครั้งนะคะ ดวงสุขภาพชาวพฤษภคะช่วงนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็จะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมเพราะถือว่าหลายคนช่วงนี้เนาะจะมีเรื่องของความเครียดความคิดมากคิดเยอะจนทำให้คุณนอนไม่ค่อยหลับก็ได้และที่สำคัญนะคะในบางพื้นที่ในบางจังหวัดก็อาจจะมีเรื่องของ พายุฤดูร้อนเข้ามานะคะดังนั้นช่วงนี้คุณจะต้องระวังอุบัติเหตุที่มาจากลมฝนฟ้าพายุกันด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมปี 2568 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้เนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะหรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ